ดูด่วนอาเซียนเซอร์ไพรส์ทีมชาติไทยจัดเต็ม ยกนี่คือเต็งแชมป์อาเซียนของจริง ด้านเมืองทองบุกชนะเซลังงอโคตรสะใจ โอกาสเข้ารอบเปิดกว้างมาก เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มประเด็นของฟุตบอลไทยกัน แต่ช่วงแรกกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันก่อนนะครับ รวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งนะครับด้วย 4 พรีเซนเตอร์นำโดยมาดามแป้ง CEO เมืองไทยประกันภัยพร้อมด้วยดารานะครับ อย่างคุณแอนทองประสมคุณแอปทักษอร แล้วก็คุณป๊อปวราวุธนะครับ ตัวแทน 3 ประกันไฮไลท์ ประกันรถยนต์ ประกันอุบัติเหตุ แล้วก็ประกันเดินทางนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ คลิปนี้ก่อนจะเข้าสู่เรื่องของทีมชาติไทยไปพูดถึงศึกฟุตบอล AFC Champions League 2 กันหน่อยนะครับ เกมที่ทัพกิเลนผยองยูไนเต็ดเนี่ยบุกมาเยือนเซลังงอนะครับ ซึ่งผมก็ได้มาดูที่มาเลเซีย ต้องบอกว่าการมาเยือนเซลังงอไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะเซลังงอเนี่ยก็พูดตามตรงก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่ในลีกมาเลเซียนะครับ ก็เป็นรองเพียงแค่ยะโฮนะ ตัวผู้เล่นเขาก็ดีกรีทีมชาติ แล้วก็ตัวต่างชาติเนี่ยคุณภาพดีนะครับ บรรยากาศที่สนามเปตาลองจายาสเตเดียมเนี่ยแฟนบอลเข้ามากันเกือบ 8,000 คนในเกมนี้ บรรยากาศคือคึกคัก แล้วก็สนุกมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญการมาเยือนไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วนะ เพราะมาเยือนทีมจากมาเลเซียเนี่ยด้วยสภาพสนามเขาที่เป็นหญ้าใบใหญ่ รวมไปถึงฝนตกก่อนเกมหนักมากครับคุณผู้ชมทำให้เมืองทองเนี่ยกว่าจะเข้าสู่เกมเนี่ยยากมากนะครับ เกมนี้เมืองทองต้องชนะให้ได้เพื่อโอกาสในการลุ้นเข้ารอบนัดสุดท้ายยังเปิดกว้างนะครับ เกมในจีโน่ก็หลัง 3 เหมือนเดิมนะครับ มีปรเมศบราวโลบักมีพิชาทิสตองโดนะครับ มีเนี่ยทรงวุฒิโอตาโคนอฟ อาลีซิโซโก เริ่มเกมมาต้องยอมแล้วว่าเป็นทางฝั่งเซลังงอที่ทำได้ดีกว่าทางเมืองทองนะครับ แล้วก็ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน คือ 10-15 นาทีแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าเกมเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดนะครับ กว่าจะปรับตัวเข้าสู่เกมได้ต้องใช้เวลาโชคดีที่เสียแค่1ลูกนะสำหรับเมืองทองนะครับ คือไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวจริงผมนั่งดูในสนามเนี่ยคือ เซลังงอเขาเปลี่ยนโค้ชด้วยแล้วเขาเอาโค้ชญี่ปุ่นที่ไปทำงานที่เซอร์เบียมาโอ้โหมันก็บรรยากาศคึกคักแต่พอเมืองทองเข้าสู่เกมได้ก็ดูดีขึ้นแต่เกมรุกในพื้นที่สุดท้ายยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจนครึ่งหลังจีโน่เนี่ยปรับเกมนะเอาคณะคำยกมาเพราะว่าครึ่งแรกอะแดนกลางของเมืองทองเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะตัวแดนกลางของเซลังงอมีเยอะกว่าแต่พอเอาคณะคำยกมาปุ๊บเนี่ยเกมรุกมันดูไหลลื่นพลิกบอลไปข้างหน้าแล้วก็บวกกับฟ้องเข้าสู่เกมได้พอปรเมศเข้าสู่เกมได้เวลา turn บอลไปข้างหน้ากระชากไปข้างหน้าเนี่ยนักเตะมาเลตามไม่ทันครับคุณผู้ชมก่อนจะได้ประตูตีเสมอจากเฟลิซิโอบราวนัดนี้เมืองทองมีทีเด็ดคือเรื่องของลูกนิ่งนะครับทิสตองโดเปิดแล้วก็บาว ทำเข้าประตูไปนะครับ1-1 เกมดูเหมือนจะอึดอัดอึดอัดแต่หลังจากนั้นในครึ่งหลังเมืองทองดีกว่านะครับก็ได้ประตู2-1 ลูกนี้ก็เป็นทิสตองโดเปิดฟ้องปรเมศมงไปติดก่อนจะซัดด้วยซ้ายเข้าไปคมมาก2-1 หลังจากนั้นเมืองทองพอพลิกกลับมานำได้เนี่ยก็เล่นเกมรับนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่วันนี้ต้องยอมรับเลยว่าโอ้โหเมืองทองโชคดีด้วยนะครับเซลังงอเนี่ยพอเขาเปิดเกมบุกเนี่ยเขาน่ากลัวเพราะว่าต่างชาติเขาเนี่ยคุณภาพดีค่าเหนื่อยแพงนะครับ และที่สำคัญโหมมาแต่ละทีเนี่ยลุ้น เมืองทองโชคดีนะที่ไม่เสียประตูเพิ่มเพราะอะไรปะโอ้โหวันนี้เซลังงอครับ ยิงไปชนเสา3เสาเด้งมาเข้ามือกิติพงษ์ภูเดี่ยวเชือกครับรอดตัวไปจริงๆเมืองทองก็มีโอกาสได้ลูกสามนะว่าโต้กลับแต่ก็ไม่เฉียบคมแต่สุดท้ายก็ยังคงยื้อแล้วก็เก็บ3แต้มด้วยการชนะเซลังงอ2-1 โอ้โหทำให้เมืองทองเนี่ย ชนะเกมนี้เนี่ยโอกาสเข้ารอบอยู่ในมือตัวเองนะครับนัดหน้าเนี่ยได้ในบ้านนะเจอกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์อันนี้น่าสนใจถ้าชนะเข้ารอบทันที แต่ถ้าเสมอเนี่ยต้องลุ้นให้เซลังงอไปสะดุดนัดเจอเซบูแต่ผมได้ยินข่าวมาว่าคือเกมที่ชุนบุกเจอกับเซลังงอเนี่ยชุนบุกน่าจะจัด ชุดดาวรุ่งชุดสำรองมาเล่นเพราะว่า คือเขาแข่งวันที่5ใช่ไหมแล้ววันที่8ก็มีเพย์ออฟ ไอหนีตกชั้นของฟุตบอลเคลีกอ่ะเขาน่าจะเก็บตัวจริงไว้เล่นรายการนั้นเพราะว่าชุนบุกเนี่ยเข้ารอบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวรอดูแต่เมืองทองตอนนี้อยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ดีนะครับชนะรวดมา5นัดติดต่อกันปรเมศ อาจวิไลได้ MVP ในเกมนี้นะครับฟ้องยิง1แล้วก็สร้างสรรค์ ฟ้องตอนนี้ดีจริง คือจังหวะ turn บอลจังหวะพลิกบอลไปข้างหน้าคือดีหมดอะมาเลตามไม่ทันจริงๆนะพอชนะปุ๊บเนี่ยโหฟ้องเฮเลยเล่นดีจริงช่วงนี้ปรเมศ อาจวิไลนะฟ้อง นี่คือหนึ่งกองหน้าที่ฟอร์มแรงเบอร์ต้นๆของฟุตบอลไทยลีกครับสำหรับปรเมศ อาจวิไล แล้วก็หลายๆคนก็เล่นดีนะสำหรับเมืองทองก็ช่วยกันได้ดีมากนะก็ต้องชมจีโน่ชมนักเตะทุกคนนะที่ช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ ทำเอามาเลเจ้าบ้านเนี่ยเงียบกริบเลยนะพอบุกมาชนะ คือเขาเปลี่ยนโค้ชใหม่เล่นในบ้านโอ้โหเจ้าของทีมอะไรมาดูเขาก็หวังชนะแหละ เจอทีเด็ดจีโน่ทีเด็ดเมืองทองก็ไปก็เงียบเลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะเจอชลบุก5 ธันวาคมนี้น่าจะมันนะครับ จากนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าผมมาอยู่มาเลเซียนะครับแล้วแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมชิงแชมป์อาเซียนที่กำลังจะมาถึงนะครับนัดแรกเราเจอกับติมอร์ในวันที่8 ธันวาคมนี้ ผมมาอยู่มาเลเนี่ยก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของมาเลเซีย ที่มาดูเกมเซลังงอเจอกับเมืองทองก็พูดถึงเรื่องของทีมชาตินะคือมาเลเนี่ยเขาส่งชุดไม่เต็มมาเล่นเพราะว่านักเตะจากยะโฮไม่มาซึ่งเป็นกำลังหลักนะครับ ก็เลย ทำให้ นักข่าวมาเลก็ยอมแล้วว่ามาเลชุดชิงแชมป์อาเซียนชุดนี้เนี่ยต้องยอมแล้วว่าเป็นรองโอกาสคว้าแชมป์เนี่ยยากเหมือนกัน ส่วน นักข่าวมาเลเขาก็พูดถึงไทยนะคุณผู้ชมเขาพูดถึงทีมชาติไทยก็บอกว่าเขาเซอร์ไพรส์มากนะที่ทีมชาติไทยเนี่ย จัดชุด แบบเต็มขนาดนี้เต็มขนาดนี้ในที่นี้หมายถึงว่า ไปเอานักเตะที่เล่นต่างประเทศมาช่วยได้ทั้งเอกนิษฐ์ปัญญาสุประโชคสารชาติพาทิกกูตาฟสันรวมไปถึงนิโคลัสมิเคลสันเขาเซอร์ไพรส์ก็บอกโอ้โหพอแก๊งโตที่เล่นต่างประเทศมาเนี่ยทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยน่ากลัวนะครับแล้วเขาก็มองว่าตอนนี้ทีมชาติไทยก็ยังเป็นทีมเต็งแชมป์ของฟุตบอลอาเซียนครั้งนี้นะนักข่าวมาเลยบอกผมแล้วก็บอกว่าเพราะว่ามีตัว ต่างประเทศจริงอยู่ที่อาจจะไม่ใช้ชุดเต็มแต่ชิงแชมป์อาเซียนหนเนี่ย ทีมใหญ่ๆก็ไม่ได้ใช้ชุดเต็มทั้งหมดยกเว้นแค่เวียดนามที่มาเต็มๆ แต่เขามองว่าไทยดูดีกว่าแล้วอิชิอิเนี่ยเขาเป็นโค้ช ที่แบบสามารถ ปรับตัวได้ไวแล้วก็พา นักเตะเข้าใจแท็กติกได้ไว ประมาณนี้เลยมาเลยยืนยันเลยว่าโอ้โหไทยก็ยังคงเป็นเต็งหนึ่งนะ เขาชอบปรเมศมากนะนักข่าวมาเลแฟนบอลมาเล เขาบอกว่า อีกหนึ่งสิ่งที่เสียดายคือปรเมศไม่ได้มาเล่น AFF แต่ก็เป็นผลดีต่อทีมชาติอื่นๆ ประมาณเนี้ยโอ้โหเมื่อวานนั่งคุยกับนักข่าวมาเลเยอะเขาก็แบบโอ้โหไทยมีตัวเลือกเยอะมากนะเขาชมแล้วก็ โดยเฉพาะตัวผู้เล่นต่างประเทศบอกจะช่วยยกระดับนะเขาบอกว่าชิงแชมป์อาเซียนเจอกันเพราะว่าไทยเนี่ยเจอกับมาเลไง แล้วมาเลไปเยือนที่ราชมังด้วยน่าจะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็มันแน่นอนนะครับก็ติดตามรับชมนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาฝากกันว่ามาเลเซียเขาคิดยังไงกับทีมชาติไทยก็ประมาณนี้กันในชิงแชมป์อาเซียนก็เดี๋ยวรอดูนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยนะครับมุ่งสู่ 300,000 sub ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็แนะนำนี่เลยนะ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่กระเดเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆกระเดเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ รวมไปถึงการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งนะครับ ด้วย 4 พรีเซนเตอร์นำโดยมาดามแป้ง CEO เมืองไทยประกันภัย พร้อมด้วยคุณแอปทักษะออน คุณแอนทองผสม แล้วก็คุณป๊อปวราวุธนะครับ ตัวแทน 3 ประกันไฮไลท์ ประกันรถยนต์ ประกันอุบัติเหตุ แล้วก็ประกันเดินทางนะครับ ใครสนใจก็ไปติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกันได้ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันที่ไทย สวัสดีครับ